ขอมือทั้งสองยกขึ้นพร้อมกัน ซ้ายขวาเร็วพลัน ยื่นมาข้างหน้า มือขวาทางไหนลองชูขึ้นสิ มือซ้ายอยู่นี่ชูดีๆ อย่าสับสน สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนนะคะ และก็มือข้างซ้าย มือข้างขวาจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ เด็กๆคะ ในแต่ละชุมชนจะมีสถานที่ต่างๆมากมาย สถานที่แต่ละแห่งนะคะจะตั้งอยู่ในตำแหน่งทิศทางแตกต่างกัน และใช้ทำกิจกรรมที่แตกต่างกัน เช่นตลาดนะคะจะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้า ธนาคารใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน โรงเรียนเป็นสถานที่เรียนหนังสือนะคะ ต่อไประหว่างทางนะคะอ่าจากบ้านนะคะเด็กๆคะจากบ้านมาโรงเรียนนะคะ เราเราพบเจออะไรบ้างเด็กๆคะอ่าอะไรเอ่ยมีอยู่บริเวณทั่วไป มีใบ มีดอก มีผล อะไรคะ ระหว่างทางที่เราเดินทางมาจากบ้านมาโรงเรียน เราเจออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ต้นไม้ อะไรมีสี่ล้อขับเคลื่อนบนถนน รถยนต์เก่งค่ะ อะไรเอ่ยตั้งอยู่บริเวณถนนมีสีเขียวสีเหลืองสีแดง อะไรคะที่เราอ่าเรามักจะเห็นอยู่ที่บนถนน อันนั้นก็คือสัญญาณไฟจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรอ่าทีนี้สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ที่เราพบในสถานที่ต่างๆ จะมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะคะอ่าและก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน เช่นต้นไม้เป็นสิ่งที่มีชีวิตค่ะเด็กๆ ช่วยทำให้เราเนี่ยมีอากาศหายใจ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่นรถยนต์จะช่วยให้เราเป็นไงคะ สะดวกในการเดินทางนะคะอ่าต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงสวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์เนี่ยจะเป็นสถานที่นำสัตว์ชนิดต่างๆ มาอาศัยอยู่ โดยมีการจัดหมวดหมู่ที่อยู่อาศัยนะคะ ให้เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของสัตว์แต่ละชนิดนะคะอ่าส่วนงานของเด็กๆนะคะ ในหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้ดูให้ดีนะคะ หน้าที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้ที่ครูยาบอกให้เด็กๆ ยกมือข้างซ้าย มือข้างขวา เราจะมาเรียนรู้ตำแหน่งของสถานที่ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนนะคะ วัด โรงเรียน บ้าน ตลาดนะคะ ต่อไปส่วน เรา หน้าที่ ยี่สิบสอง เราพบสิ่งใดในสถานที่ต่างๆนะคะ ระหว่างการเดินทางมาโรงเรียน นะคะว่าเราพบอะไรและแต่เด็กแต่ละคนนะคะจะพบเจอไม่เหมือนกันนะคะขีดถูก ในวงกลมของภาพที่พบนะคะบางเด็กอาจจะพบต้นไม้ พบหรือไม่พบรถยนต์ อ้าวดินก้อนหินสัญญาณไฟจราจรอย่างนี้นะคะ ใครพบเห็นอะไรก็ขีดถูกมาส่วนข้างล่างนะคะ ว่าสิ่งที่พบเพิ่มเติมนะคะเราพบเห็นอะไรมาบ้าง อ่าแล้วก็วาดภาพตรงนี้ได้เลยนะคะในช่องสี่เหลี่ยม ส่วนเมื่อกี้ครูยาพูดถึงสวนสัตว์นะคะสวนสัตว์มีอะไรบ้าง สวนสัตว์จะมีอะไรบ้าง อ้าว ดูนะคะ อ่าครูยาบอกแล้วช้างก็ต้องอยู่ในที่อยู่ของช้างใช่ไหมคะอ่าในกวางก็อยู่ตรงส่วนของกวาง จะให้ตรงนี้เขาเขียนว่ายีราฟลิงมาอยู่เป็นไงคะลิงมาอยู่ผิดที่ค่ะเด็กๆอ่า ส่วน อ้าวต่อไปกรงนี้นะคะอ่าเป็นที่อยู่ของสิงโต เป็นไงคะม้าลายมาอยู่ผิดที่ เขาให้วงกลมนะคะสัตว์ที่อยู่ผิดที่นะคะเด็กๆสังเกตดูด้วย ต่อไปเราจะมาพูดถึงสัญลักษณ์ ถ้าเกิดเราพบเจอสิ่งนี้นะคะ เราจะรู้เลยว่าหมายถึงอะไรนะคะเด็กๆดูนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เด็กๆดู อ้าวลักษณะของ โรงเรียนเห็นไหมคะ นี่คือสัญลักษณ์ของโรงเรียนถ้าเราเห็นภาพลักษณะแบบนี้คือโรงเรียน สวนสัตว์ สวนสาธารณะ วัด ตลาด โรงพยาบาลนะคะเด็กๆดูนะคะ สถานที่ หกแห่งนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เลือกคำนะคะมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพค่ะ อ้าว ในช่องสี่สี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะเราจะเอาเราจะมาเขียน เหมือนในหนังสือเล่มนะคะหน้าที่ยี่สิบสี่ค่ะ เลือกสัญลักษณ์มาเติม มาเขียนนะคะเด็กๆงานของเด็กๆวันนี้ในวิทยาศาสตร์นะคะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ